ศรัทธาวาจาสิทธิ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ พระเกจิอีกหนึ่งรูปในจังหวัดสุรินทร์ที่สร้างชื่อเสียงในด้านเมตตามหานิยมและเครื่องรางของขลัง หลวงปู่หงส์ พระเกจิแห่งสุสานทุ่งมนในจังหวัดสุรินทร์ที่มีเรื่องราวกล่าวขานในระหว่างออกจาริก ถือธุดงควัตร จนทำให้ชาวกัมพูชาต้องเลื่อมใสและเคารพกราบไหว้ในบารมีและพุทธคุณ ประวัติหลวงปู่หงส์โดยสังเขป หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ เดิมนามว่าสุวรรณหงษ์จะมัวดีเกิดเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2461 ที่บ้านทุ่งมน จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดอุทุมพร บ้านทุ่งมน ในตำบลเพชรบุรี อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เมื่ออายุได้ 18 ปี มารดาขอร้องให้บวชเณร เป็นระยะเวลา 7 วันเด็กชายสุวรรณหงษ์จึงตัดสินใจบวช เป็นสามเณรในความกตัญญูรู้คุณกตเวทีที่มีต่อมารดาโดยไม่บ่ายเบี่ยงและเมื่อเวลาครบ7 วัน เด็กชายสุวรรณหงษ์ก็กลับรู้สึกเลื่อมใสในร่มกาสาวพัก ในพระพุทธศาสนาจึงไม่ได้ทำการศึกจากเณรและได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อครบอายุเกณฑ์ 20 ปีณวัดเพชรบุรี ตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยมีพระอาจารย์แป้นเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าพรหมปัญโญ แปลว่า ผู้ที่มีปัญญาดุจพรหม ในการนี้ การศึกษาพระปริยัติธรรม เป็นความภาคภูมิใจที่หลวงปู่หงส์ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนและยังได้มีความอุตสาหะในการแสวงหาความรู้จากครูบาอาจารย์มากมาย ด้วยความมีวิริยะอุตสาหะนี่เอง หลวงปู่หงส์ได้จดจำภาษาบาลีอย่างแม่นยำ จนกระทั่งสามารถสอบนักธรรมชั้นตรีได้ในปีพ.ศ. 2482 และต่อมาในปีพ.ศ.
2483 ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนผู้ใหญ่เพิ่มเติมจนสอบได้ระดับปลายภาค จากวัดศรีลำยอง ตำบลสมุทร อำเภอปราสาท ต่อมา เมื่อบวชครบ3 พรรษา หลวงปู่หงจึงได้ออกจาริกถือธุดงควัตรตามแบบฉบับ แห่งพระบรมครู พักอาศัยอยู่ตามโค่นไม้ หาที่สงบสัปปายะ เจริญภาวนาที่ป่าช้า ฉันภัตราหารเพียงวันละมื้อ ก่อนที่จะเลือกเพียรหาในการแสวงหาความรู้สรรพศาสตร์มนตราจากครูบาอาจารย์ในเมืองขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ และได้จาริกธุดงค์ข้ามประเทศ ไปยังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ ได้ละสังขารไป คือวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2557 ด้วยวัย 97 ปี ในพรรษาที่ 77 แต่บรรดาเหล่าศิษยานุศิษย์ต่างก็ยังคงระลึกถึงและเข้ามากราบไหว้สังขารของท่านที่ปราสาทเพชร สุสานทุ่งมนอย่างไม่ขาดสาย เพราะเรื่องราวของท่านยังคงถูกกล่าวขานจากรุ่นสู่รุ่นโดยตลอด โดยเฉพาะในเรื่องของพุทธคุณเมตตามหานิยม กำบังภัยแคล้วคลาดจากอาวุธต่างๆ หรือแม้กระทั่งการแก้คุณไสย ในสมัยที่ท่านได้จาริกธุดงค์ไปยังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ที่จะเล่าดังต่อไปนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของหลวงปู่หงส์ที่ทำให้หลายคนได้รู้จักท่านมากขึ้น เป็นที่กว้างขวางจากการที่หลวงปู่หงส์ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาเมตตามหานิยม กำบังภัยคุ้มครองแคล้วคลาด จากอาวุธปืน หอก ดาบ เขี้ยว งา และการป้องกันคุณไสย พิธีสีผึ้ง และทำน้ำมนต์ รดอาบแก้สิ่งไม่ดี อีกทั้งยังมีเรื่องราวของกลุ่มโจรในประเทศกัมพูชา ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า ออกปล้นสะดมจนทางการกัมพูชาต้องมาร้องขอให้หลวงปู่หงช่วยจับกุม จนกระทั่งกลุ่มโจรนี้กว่า 50 คน ต่างขอหลวงปู่หงเป็นศิษยานุศิษย์ร่วมเดินรอยตามพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังมีเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในสมัยสงครามโลก มีทั้งลูกระเบิด ลูกปืนใหญ่ ตกใส่ในพื้นที่ที่หลวงปู่หงอยู่กับชาวบ้านในหมู่บ้านกรู กลับไม่ระเบิด จนทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสศรัทธากันเป็นจำนวนมาก และยังมีเรื่องเล่าอีกมากมาย ภายหลังที่ท่านได้กลับมาจำอยู่ที่วัดสุสานทุ่งมน หรือวัดเพชรบุรี ในตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยต่อมาหลวงปู่หงได้รับสมณศักดิ์ในปีพ.ศ.
2523 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีในราชทินนามที่พระครูประสาทพรหมคุณ ต่อมาพ.ศ. 2535 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในพระราชทินนามเดิม พระครูปราสาทพรหมคุณ หรือ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญท่านร่ำเรียนวิชาไสยเวทหลายแขนง จึงได้สร้างเครื่องรางของขลังมากมาย ให้เป็นของที่สะสมและบูชาไว้หลายรุ่น เช่น รุ่นขุดสะขุดประวัติศาสตร์รุ่นพิเศษ พระกริ่งแชยิด 80 ปี เพื่อไว้เป็นที่ระลึกในการฉลองอายุครบ 80 ปี ยังมีรูปหล่อเหมือนโบราณ เหรียญเสมาเนื้อโลหะต่างๆ รูปหล่อเหมือนบูชา พระกฤษสำริดที่จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2541 โดยกองทุนมูลนิธิปลูกป่าหลวงปู่หงส์ตามเจตนารมณ์ของท่านเพื่อจัดซื้อที่ดินปลูกป่า และสร้างแหล่งน้ำ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บกและสัตว์น้ำนานาชนิด และเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติในอีกด้านหนึ่งด้วย ต่อมาก็จะเห็นรูปหล่อเหมือนหลวงปู่หงส์รุ่นนั่งรวยที่ใช้หนังเสือทำตะกรุดผสมผสานกับดินที่ประเทศอเมริกามาเป็นฐานรองรูปหล่อที่เชื่อกันว่ารุ่นนี้หลวงปู่สร้างให้ศิษยานุศิษย์รวยรวยรวย นอกจากนี้ยังมีพระกริ่งอีก2รุ่นที่หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญได้อธิษฐานจิต5 ปี ประกอบด้วยพระกริ่งเพชรสุรินทร์รุ่นแรก องค์พระบรรจุของมงคล 19 อย่าง เกศา จีวร เล็บ พระธาตุศิวลี ตะกรุดทองคำ ข้าวสารดำพันปี เม็ดผงธาตุขัน เม็ดผงดินรวย ข้าวก้นบาท เม็ดหินงอก เม็ดผงชัยวรมัน เม็ดผงสุริยันจันทรา เม็ดผงฤาษี คลุยพยานาค ผงตะไบชินราช ทับทิมโอปอมหาลาภ สีพึ่งสาริกา และพระกริ่งชัยวรมัน โปร่งฟ้า เนื้อทองคำ ในปี 2540 มีจำนวนการสร้างเพียง 19 องค์เท่านั้น อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ ถูกจับใส่กรงเหล็กถ่วงน้ำทะเล หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ ได้ธุดงค์ถึงเขตดินแดนติดต่อระหว่าง กัมพูชากับเวียดนาม ซึ่งขณะนั้นลัทธิคอมมิวนิสต์กำลังเผยแพร่ มีอิทธิพลต่อทวีปเอเชียอาคเนย์เป็นอย่างยิ่ง ได้มีหลายประเทศเปลี่ยนระบบการปกครองลัทธิดังกล่าว ในจำนวนนี้ประเทศเวียดนามหรือเรียกกันว่าพวกเวียดกงก็เปลี่ยนระบบปกครองไปแล้ว ระบอบการปกครองลัทธินี้สอนให้ไม่มีศาสนา มีความเชื่อเกี่ยวกับเทพยดา หรือว่าวิญญาณทั้งหลาย จึงได้กวาดล้างลัทธิของทุกศาสนาให้หมดไปโดยสิ้นเชิง ดังนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ต้องสึกไปด้วย บางก็ต้องหนีออกนอกประเทศ มิฉะนั้นถูกทำลายล้างเข่นฆ่าให้ตายหมด ขณะที่หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญได้ธุดงค์มาถึง ณเขตชายแดนประเทศกัมพูชากับประเทศเวียดนาม ทันใดนั้น ทหารเวียดกงก็ได้แห่กันมาประมาณ50กว่าคน ล้อมรอบกลดของหลวงปู่หงส์เพื่อจะจับนำตัวไปฆ่า แต่เมื่อเปิดผ้าคลุมมุ้งกลดดู ก็เห็นแต่กลดว่างเปล่า มีแต่กาน้ำใส่น้ำตั้งอยู่กับบาตรและถุงย่ามเท่านั้น แต่องค์หลวงปู่นั้นได้หายไปแล้ว จึงทำให้นึกย้อนเหตุการณ์ สมัยหลวงปู่หงส์ผจญกับนางพญาโจรที่พาลูกสมุนโดดลงขันน้ำกลางบ้านหายกันไปหมด แต่ได้กราบเรียนถามท่านแล้วว่า หลวงปู่ใช้วิชานี้หรือเปล่า หลวงปู่ท่านกล่าวตอบว่าทำไม่ได้หรอก เป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ ที่จะช่วยให้ศัตรูเห็นก็ได้ หรือไม่เห็นก็ได้ เป็นเรื่องของท่านหลวงปู่ทำไม่เป็นหรอก ซึ่งในการนี้ทหารเวียดกง ได้ตามหาท่าน หายังไงก็หาไม่พบ หายังไงก็หาไม่เจอ ผลสุดท้ายท่านเมตตา และสงสารพวกทหารเวียดกง จึงได้ปรากฏกายยอมให้ทหารเวียดกงจับตัวไป โดยคิดปลงเสียว่าถ้าอดีตเคยเป็นศัตรูกันมาก่อนก็ดี เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาก่อนก็ดี จะนำไปฆ่า จะนำไปแกงอย่างไรก็เชิญ จับไปเถิด ให้ถือว่าใช้เวรใช้กรรมกันเป็นชาติสุดท้าย จักได้เป็นอันตัดขาดตัดเวรตัดกรรมกันไป แต่ถ้าไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาก่อนแล้วล่ะก็ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย รักษาครูบาอาจารย์รักษาคุ้มครองอย่าได้เป็นอันตรายแต่ประการใดเลย ทันใดที่หลวงปู่ได้ปรากฏกายออกมา จากการกลดนั้น ทหารเวียดกงต่างตกใจขวัญหนีดีฝ่อจึงได้นำปืน M16 ประทับบ่าแล้วยิงถล่มสู่เป้า หมายถึงองค์หลวงปู่หงนั่นเองหลวงปู่นั้นก็ได้ยืนเฉยๆ หาได้สะทกสะท้านหรือหวาดกลัวเสียงลูกปืนแต่ประการใดและลูกปืนนั้นที่ยิงออกมาก็ได้ตกลงกองอยู่ณด้านหน้าปลายเท้าของหลวงปู่ห่างจากปลายเท้าประมาณ1 วาบางกระบอกปืนก็ยิงจนกระบอกปากแดง บางกระบอกลูกปืนไหลออกมาจากปากกระบอกเองซึ่งตามตำราของท่านเรียกว่า ปืนแตกน้ำคือลูกกระสุนจะด้านหรือหมดสภาพประดุจลูกปืนหรือดินประสิวที่แช่อยู่ในน้ำเวลายิงจึงด้านและไหลออกมาประดุจว่าไหลมากับน้ำจึงเรียกว่าปืนแตกน้ำซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของวิชา คงกระพันของท่าน เมื่อทหารเวียดกงจะฆ่าอย่างไรก็ไม่อาจฆ่าได้ ทุกคนต่างก็จนใจผลสุดท้ายจึงเข้ารุมจับหลวงปู่แล้วนำมาใส่กรงเหล็กเดินทางมาถึงท่าเรือจากนั้นก็ยกกรงเหล็กใส่เรือตังเก ออกสู่กลางทะเลสักครู่ต่อมา เวียดกงจึงนำเชือกผูกกรงเหล็ก แล้วยกกรงเหล็กถ่วงน้ำทะเลประมาณ10 นาทีต่อมาจึงได้สาวเชือกดึงกรงเหล็กขึ้นมาทุกคนก็ต่างตกใจอย่างที่สุดเพราะพระภิกษุที่อยู่ในกรงเหล็กนั้น นั่งสมาธิเฉยหาได้สะทกสะท้านตกใจกลัวต่อภัยใดๆทั้งสิ้นแถมจีวรที่นุ่งห่มอยู่นั้นก็ไม่เปียกน้ำทะเลแม้แต่ประการใดซึ่งการนี้ได้กราบเรียนถามหลวงปู่ว่าทำไมจีวรของหลวงปู่จึงไม่เปียกน้ำ หลวงปู่ได้เมตตาตอบว่า อ๋อ ศีลคุ้ม คนเราถ้ามีศีลยึดมั่นถือมั่นในปฏิปทาแห่งคุณพระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์แล้วเชื่อกันว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ประกอบกับการที่เรามีเมตตาอธิษฐานแผ่ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่ก็ยังไม่สะใจพวกทหารเวียดกงเพราะเขากลับมีคำสั่ง ให้เรือหาปลานั้นวิ่งแล่นต่อไปอีกไกลแสนไกลจนเห็นแค่ขอบฟ้าจรดผิวน้ำเท่านั้น จากนั้นก็นำกรงเหล็ก หย่อนลงมหาสมุทรอยู่นานสักประมาณ10 นาทีจึงสาวเชือกขึ้นมาอีกทันใดทหารเวียดกงก็ต้องช็อกเพราะว่าหลวงปู่นั้นยังคงนั่งสมาธิเฉยทำให้ทหารเวียดกงนั้น หมดความสามารถที่จะประหารเข่นฆ่า พระภิกษุรูปนี้ได้จึงได้สั่งคนเรือหันหัวเรือกลับสู่ฝั่งของเมืองได้กราบเรียนถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ทราบได้อย่างไร ว่ามีมหาสมุทรมิใช่ทะเล หลวงปู่ได้เมตตาตอบว่า ก็น้ำในมหาสมุทรนั้นจะเย็นมากกว่าน้ำในทะเล ผู้เขียนจึงถึงบางอ้อและมีความรู้เพิ่มขึ้นอีก ในที่สุดเรือหาปลาก็แล่นเข้าฝั่งอีกครั้ง แต่ทหารเวียดกงนั้น ก็ไม่ได้ละความพยายามแต่ประการใด ต่างก็ช่วยกันยกกรงเหล็ก และลุมกระชากองค์หลวงปู่หงส์ออกจากกรงเหล็ก จับทั้งแขนทั้งขาของท่าน ในลักษณะนอนคว่ำ และก็นำท่าน ยัดเข้าไปในปากจระเข้ใหญ่ซึ่งกำลังนอนหลับอ้าปากอยู่ซึ่งตามลักษณะของสัญชาตญาณจระเข้แล้ว ถ้ามีอาหารในปาก ก็ต้องกินอย่างแน่นอน แต่จระเข้ตัวนี้ ได้แค่นอนหลับอ้าปาก ไม่ได้ทำอันตรายใดๆต่อหลวงปู่หงเลยแม้แต่นิดเดียวสุดท้ายทหารเวียดกงก็ยอมแพ้ในอิทธิบุญบารมีของหลวงปู่จึงได้นำหลวงปู่หงออกจากปากจระเข้ พร้อมทั้งกราบถวายตัวเป็นศิษย์สืบมา